S A C Gallery เป็น Art Center อีกแห่งในเมืองไทย พื้นที่ทางศิลปะแห่งนี้เป็นอาคารขนาดใหญ่ สี่ ชั้น มีพื้นที่รวมมากกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร โดยแบ่งพื้นที่ใช้สอยที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นโถงอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ให้เป็นพื้นที่เพื่อจัดแสดงนิทรรศการศิลปะ และทำกิจกรรมต่างๆ ขณะที่ชั้นสองและชั้นสามด้านบน ใช้เป็นห้องจัดแสดงศิลปะ ทั้งงานหมุนเวียนและกึ่งถาวร โดยหอศิลปะแห่งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเปิดโอกาสและสนับสนุนให้ศิลปินในวงการศิลปะของไทย ได้มีพื้นที่แสดงออกซึ่งผลงานการสร้างสรรค์ รวมถึงส่งเสริมให้ศิลปินไทย สามารถเติบโตพัฒนาก้าวเข้าสู่ระดับนานาชาติ นอกจากนั้นเพื่อให้เป็นประโยชน์กับบุคคลทั่วไป หอศิลปะแห่งนี้ยังมีพื้นที่ทางสุนทรียศาสตร์ที่เป็นศูนย์รวมศิลปะคุณภาพ ให้ผู้ที่มีความสนใจด้านศิลปะ ได้มีพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้ แบ่งปันความงาม และความสุขจากการชมงานศิลปะ ที่สำคัญยังเป็นพื้นที่ส่งเสริมการค้นหาตัวตนแก่เยาวชน และผู้ด้อยโอกาสในการเข้าถึงศิลปะอีกด้วย